กราบสวัสดีทุกทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีตุล ประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และท่านที่เกิดราศีตุล ตัวท่านเองมีหินประจำราศีของท่านด้วยนะคะ ราศีตุลมีหินประจำตัวของท่านได้แก่ลาบราดอไรท์ค่ะ ลาบราดอไรท์เห็นไหมคะ สวยงามมาก แล้วเขาอยู่ในมือของเบเนี่ย มีความเย็นมากเลยทีเดียวค่ะ ลาบราดอไรท์ช่วยให้ตัวท่านที่เกิดราศีตุล มีในเรื่องของไหวพริบ ไอเดียดี มีในเรื่องของเซนส์ แล้วก็รางสังหรณ์ แม่นยำชัดเจน บางครั้งท่านคงเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะคะ กำลังนึกถึงใครอยู่ ไม่นานเขาก็โทรศัพท์มาหาท่าน หรือบางครั้งท่านคุยถึงใครอยู่ นึกถึงใครอยู่ ภายในวันนั้นเขาได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนท่านที่บ้านนะคะ ลาบราดอไรท์ด้านในเนี่ยเขามีโอปอเรเซนด้วยนะคะ ดูสิ โอ้โห สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง เห็นไหมคะ ลาบราดอไรท์เขาเป็นหินประจำตัวของท่านที่เกิดราศีตุล และสำหรับท่านใดที่เป็นนักพยากรณ์ เหมาะเหลือเกินค่ะ ต้องมีลาบราดอไรท์ไว้ในครอบครองนะ นักพยากรณ์ไม่ว่าจะเป็นพ่อมดแม่มด นักพยากรณ์ชาย นักพยากรณ์หญิง หรือนักพยากรณ์เพศใดก็ตามนะคะ เหมาะเหลือเกินที่ต้องมีลาบราดอไรท์ไว้ในครอบครองด้วยค่ะ วันนี้เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่นะคะ ชุด Rider Waite ของท่านอาจารย์ พาเมล่า คอมเมนสมิธนะคะ มานำเสนอค่ะ นี่เลยค่ะ ไพ่ชุดนี้นะคะ และไพ่ชุดนี้เนี่ยมีอายุเป็นร้อยปีเลยทีเดียวนะคะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะ เป็นไพ่ชุด Rider Waite ค่ะ ผู้วาดก็คือท่านพาเมล่า คอมแมนสมิธ ส่วนอันเนี้ยเป็นแก้วขนเหล็ก คนไทยเรียกแก้วขนเหล็กนะคะ Black Rutile Quartz เวลาเบยิปซีคลายใจเดินทางไปที่ไหนก็ตาม ต้องพกพาเขาเนี่ยไปด้วยทุกครั้ง เนื่องจากว่าลูกค้าบางท่านมีพลังพิเศษ มีพลังรบ มีพลังที่ต่อต้านการพยากรณ์ดวงชะตาของเบยิปซีคลายใจ ดังนั้นเนี่ยต้องนำเขาพกพาไปด้วยทุกครั้งนะคะ เขาช่วยให้ตัวเบยิปซีคลายใจปลอดภัยจากพลังรบเหล่านั้น และยังส่งเสริมให้เบยิปซีคลายใจ สามารถพยากรณ์ดวงชะตาได้อย่างแม่นยำและชัดเจนค่ะ หินดีๆหินเหล่านี้นะคะท่านผู้ชมท่านใดที่มีความสนอกสนใจนะคะสามารถไปติดต่อได้ที่ร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาชื่อร้าน Stone Believer อยู่ซอยนาคนิวาสยี่สิบเอ็ด ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดค่ะอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะคะ วันนี้นะคะ เบก็ได้นำไพ่นะคะ ของท่านพาเมรามาแล้วและยังนำหินสีมงคลมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับทุกๆคนทั่วโลกได้รับฟังได้รับชมกันค่ะนะเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเริ่มรับชมรายการของเบยิปซีคลายใจกันได้เลยทุกๆคนทุกๆท่านทั่วโลกค่ะตั้งจิตอธิษฐานกันดีๆค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสกการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมาตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูค่ะดังนั้นเนี่ยก็ต้องระลึกถึงครูบาอาจารย์ทุกครั้งนะคะเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ เดี๋ยวเบยิปซีคลายใจนะคะขออนุญาตเลือกหินออกมาเนี่ยแทนตัวท่านที่เกิดราศีตุลออกมาทั้งสิ้นนะคะสิบก้อน <coughs> ขออภัยค่ะพูดมากสำลักค่ะ <laughs> โอ้โห หินสวยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมหินสวยจังเลยหินของท่านหินของท่านที่เกิดราศีตุลเนี่ยสวยจริงๆเลยค่ะโอ้โห อุ้ยดูสิสวยจริงๆเลยค่ะอ่า มีมีอันหนึ่งที่ต้องระวังนะคะหยิบออกมาแล้วแต่ว่ามีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีค่ะนะโอ้โหตื่นเต้นจังเลยค่ะอุ้ยแต่ว่าหินสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจนะคะแนะนำหินให้เพื่อนๆได้รู้จักกันก่อนโหตื่นเต้นมากเลยค่ะหินก้อนแรกนี่นะคะเราเรียกว่า Red Jasper ค่ะ Red Jasper นะคะก้อนที่สองเราเรียกว่า Carnelian โอ้โห นี่ได้ Red Jasper อีกแล้ว ดีจังเลย แล้วก็ได้ Dalmatian Jasper ค่ะ ต่อมาเป็นซิทรีน และ malachite ต่อมานะคะเป็น Bloodstone ต่อมาเป็น Black Tourmaline ต่อมาเป็น เขาเรียกว่าคริสตัลควอตซ์ค่ะ ต่อมาเป็น Green Aventurine โอ้โหท่านผู้ชมคะโดยรวมแล้วเนี่ยหินของท่านที่เกิดราศีตุลที่หยิบมาในวันนี้ดีเยี่ยมมากๆค่ะบ่งบอกให้รู้เลยว่าท่านที่เกิดราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้หมั่นสร้างบุญหมั่นสร้างกุศลนะคะเพื่อเสริมบุญเสริมบารมีให้กับตัวท่านตัวท่านเองเนี่ยดวงดีอยู่แล้วการที่ไปสร้างเสริมสร้างบุญสร้างกุศลเป็นการสร้างบารมี สร้างสิ่งที่ดีๆให้กับตัวท่านเองค่ะนะหินสวยทุกก้อนเลยจริงๆนะคะโอ้โหเอาละค่ะเดี๋ยวเรามารับชมก้อนแรกเลยเบยิปซีตื่นเต้นมากๆก้อนแรกนี่นะคะ Red Jasper Red Jasper บอกให้ทราบว่าท่านที่เกิดราศีตุลเนี่ยตัวท่านเนี่ยนะคะมีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยสูงนะเออมีความกล้าตัดสินใจได้ด้วยตัวของตัวเองและสำหรับท่านใดที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีในเรื่องของจุดยืนของตัวเองนับต่อจากนี้ไปนะคะท่านน่ะมีจุดยืนเป็นตัวของตัวเองเสมอค่ะและตลอดไปค่ะนะโอ้โหสวยมากเลยนะ Jasper เอาละค่ะเรามาดูนะว่าไพ่ของท่านพาเมล่าคอมแมนสมิธแนะนำอะไรเพิ่มเติมค่ะ ท่านผู้ชมคะลองสังเกตด้านหลังดูสิคะมีหินลาบราดอไรต์เป็นหินประจำราศีเกิดของท่านที่เกิดราศีตุลตอนนี้มีแสงออร่าเรสเซนออกมาเต็มเลยค่ะโอ้โห เอาละเรามาดูนะเขาเรียกว่าพลังเยอะอุ้ยได้ The Star อีก ท่านที่เกิดราศีตุลคะในเดือนตุลาคมนี้วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมเป็นช่วงเทศกาลกินเจดังนั้นนะคะท่านจะเคยทานไม่เคยทานนะคะท่านแนะนำเลยนะคะไพ่แนะนำมาเลยว่า ในเดือนนี้ท่านต้องรับประทานเจให้ได้ค่ะกี่วันก็ได้นะคะต้องรับประทานเจนะคะแล้วก็การรับประทานเจช่วยให้ตัวท่านเองมีความสุขมีความเป็นส่วนตัวสูงมีโชคมีลาภมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านเนื้อตัวของท่านหอมและตัวท่านเองก็มีในเรื่องของไหวพริบไอเดียดีมีความคิดสร้างสรรค์ดีโอ้โหดูไพ่ The Star ค่ะเขาเรียกว่าดวงดีสิ่งดีๆกำลังคลืบคลานเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วและสิ่งที่ไม่ดีที่เคยไม่ดีหมดไปแล้วค่ะโอ้โห ไพ่สวยมากต่อมานะคะ Carnelian Carnelian เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะว่าการเงินการทองของท่านที่เกิดราศีตุล ไม่ว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนับต่อจากนี้ไปการเงินการทองของท่าน มีเข้ามาตลอดทั้งยามหลับและยามตื่นเงินทองของท่านสวนกระแสค่ะเอาละคราวนี้เรามาดูต่อนะคะว่าไพ่ของท่านพาเมราส่งสัญญาณอะไรมาให้เราทราบอีกค่ะ ไพ่ของท่านพาเมล่าบอกว่าถึงแม้ว่าการเงินการทองของท่าน ไม่ว่าจะหลั่งไหลเข้ามานะคะทั้งยามหลับและยามตื่นนะมีเงินไหลทองไหลมาเทมาทั้งยามหลับและยามตื่นนะคะ และไพ่ยังแนะนำว่าท่านต้องมีในเรื่องของการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ท่านเคยทำสิ่งใด ทำธุรกิจใด หรือกำลังบริหารจัดการในเรื่องเงินเงินทองทองของท่านอย่างใด หรือกำลังสร้างในเรื่องของเงินทองของท่านเนี่ยกำลังสร้างอยู่เนี่ย ตัวท่านต้องมีการสร้างต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะ เห็นไหม หุยเลิศเรียกว่าดวงดีทีเดียวค่ะ ดวงสวนกระแสและการเงินของท่านมาทุกทางมาทุกด้านเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาเป็น Red Jasper อีกครั้งค่ะ Red Jasper ก้อนนี้บอกให้ทราบว่าตัวท่านเองนะ ในเดือนตุลาคมนี้เป็นบุคคลที่มีความโดดเด่น เป็นที่ต้องตาต้องใจของบุคคลทุกวงการ โดยเฉพาะญาติพี่น้องและเพื่อนฝูง บุคคลในที่ทำงานและทุกคนในวงการ ให้ความรัก ให้การสนับสนุน ให้ความเชื่อใจ ให้ความไว้วางใจท่านนะคะ ดังนั้น The show must go on เดือนนี้เป็นจังหวะและโอกาสที่ดีของท่านค่ะ และในขณะเดียวกัน ท่านก็เป็นจังหวะที่ดีและโอกาสที่ดีที่ท่านสามารถแบ่งปันเรื่องราวดีๆ แบ่งปันความรู้ แบ่งปันความรัก ไปยังบุคคลเหล่านั้นค่ะ เอาละเรามาดูไพ่ต่อนะคะ ในไพ่บอกเลยนี่เห็นไหมโดตัวท่านเองเนี่ยมีความโดดเด่นมากๆ เป็นช่วงเวลาที่ท่านต้องโชว์ความสามารถ โชว์ศักยภาพ โชว์สิ่งดีๆของท่านเนี่ยให้ออกมานะคะ ให้ปรากฏโดดเด่นให้มีชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลไปเลย ท่านที่เกิดราศีตุล โอ้โห ไพ่สวยนะคะ ต่อมานะคะดู Dalmatian Jasper Dalmatian Jasper เนี่ยบอกว่าตัวท่านเองนะคะ ที่อยู่อาศัยมีนางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองดี ดังนั้นเดือนนี้ท่านนะคะอยู่บ้านเนี่ยต้องคอยจัดบ้านให้ดี จัดบ้านให้โล่งโปร่งสบาย โดยเฉพาะห้องนอนของท่านเนี่ยนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นที่ไม่ต้องมาใช้ในห้องนอนเนี่ยนำออกไปข้างนอกให้หมดค่ะนะคะ แล้วก็หิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยคอยดูแลทำความสะอาดปัดฝุ่น นะคะ คอยดูแลอย่าให้มีฝุ่น อย่าให้มีหยักใยนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะจะกีดกั้นกีดขวางการเดินทางของเงิน และในเดือนนี้นะคะ ในที่ทำงานโต๊ะที่ทำงานของท่านก็ต้องดูแลให้โล่งโปร่งให้โล่งเตียน อะไรที่ยังไม่ใช้ก็เก็บใส่ลิ้นชักไปเลย เก็บใส่เก๊ะไปเลยค่ะ และถึงเวลาก็ค่อยนำเอาออกมานะคะนำเอาออกมาใช้นะคะ โห Dalmatian Jasper ดีมากๆเลยค่ะ ดัน Jasper ดันดัน Dalmatian Jasper นี่ยังบอกให้ทราบอีกนะคะ ว่าตัวท่านเนี่ยได้รับโอกาสได้รับการผลักดัน ได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทุกวงการเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดอะเรามาดูไพ่กันต่อ ส่วนในไพ่นี้นะคะ ไพ่สวยงามมาก ในเดือนนี้ท่านได้รับโชคดีได้รับฟังข่าวดีค่ะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หากท่านเนี่ยบางท่านอาจจะมีการติดต่อกับธนาคาร มีการติดต่อกับกรมที่ดิน มีการติดต่อกับหน่วยงานราชการ มีการติดต่อกับหน่วยงานต่างๆ ในเดือนนี้นะคะ ท่านได้รับคำตอบที่ ถูกใจนะคะ ได้รับคำตอบที่ถูกใจท่านนะคะ โอ้โห สุดยอด ต่อมานะคะ เรามาดูซิทรีนค่ะท่านผู้ชม หินซิทรีนเนี่ยสวยงามมากเลย มีความเย็นด้วย หินซิทรีนเป็นหินเกี่ยวกับในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศ ดังนั้นเนี่ยตัวท่านเองนะคะ เป็นผู้ที่มีความรอบรู้ มีศักยภาพดี มีความสามารถโดดเด่น และที่สำคัญมีชื่อเสียงเรื่องรือระบือไกล ดังนั้นตัวท่านเองต้องสร้างความต่อเนื่อง มีการพัฒนา มีการ ทำให้ตัวเองเนี่ยมีคุณภาพ มีชื่อเสียงที่โดดเด่นเรื่องรือระบือไกลเนี่ยมากยิ่งยิ่งขึ้น รักษาคุณภาพที่ดี รักษาความดีของท่านเนี่ยเอาไว้ นะคะ โอ้โห ซิทรีนสวย นะ หินดีมาก ต่อมานะคะ เรามาดูไพ่ของท่านพาเออเออถูกแล้ว เรามาดูไพ่ของท่านพาเมล่าคอมเมนสมิธอีกครั้งนะคะ ว่าท่านส่งสัญญาณอะไรมานะ โอ้โห ดู นี่ ตัวท่านเองเนี่ยนะคะ ดวงดีจังหวะดีจริงๆเลย แม้แต่ไพ่แม้แต่ไพ่เนี่ยยังโชว์มาเลยนะคะ Three of Cups ดังนั้นตัวท่านเนี่ยหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จ โครงการต่างๆที่ท่านยังมีอยู่ในนี้นะคะ ท่านสามารถนำโครงการต่างๆเหล่านั้นเนี่ยรีบลงมือทำทันที บางท่านได้ดำเนินการไปบางส่วนแล้ว ท่านให้รีบดำเนินการไปนะคะ เสร็จสิ้นแน่นอนภายในเดือนนี้นะคะ ดูสิ แล้วก็ผลงานของท่านก็จะเป็นที่ เรื่องรือระบือไกลมีชื่อเสียงนะคะ เป็นที่ยอมรับค่ะ ของทุกคนในวงการ โอ้โห สุดยอด ต่อมานะคะ เราก็มาถึงตำแหน่งของอริและ อริก็คือความสิ่งที่เราจะต้องมีในเรื่องของความระมัดระวังค่ะนะอริเนี่ยบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ ทุกก้อนที่ผ่านมาดวงดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวอริเอง ตัวท่านต้องห้ามประมาท ตัวท่านเวลาพูดคุยกันติดต่อเจรจานะคะ ท่านต้องมีความระมัดระวัง ท่านไม่ควรพูดทีเล่นทีจริงในช่วงเดือนนี้ เดือนนี้นะคะคำพูดดีส่งเสริมให้ตัวท่านพูดดี พูดแล้วรวย พูดแล้วเป็นสิริมงคลกับตัวของท่านเอง ดังนั้นห้ามพูดทีเล่นทีจริงเป็นอันขาดค่ะนะคะ เอาล่ะ เรามาดูต่อนะคะว่า ไพ่เขาบอกว่าอะไร เออ นี่ดูซิ โอ้โห ในไพ่นะคะขึ้นไพ่เป็น Eight of Swords ดังนั้นในเดือนนี้ตัวท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกสำหรับบางท่านที่รู้สึกอึดอัดหงุดหงิด รู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจ หรือบางท่านรู้สึกต้องการไปทำบุญต้องแบบ แบบอยากอยู่ๆแล้วก็อยากไปทำบุญ หรือบางท่านก็อยู่ๆก็รู้สึกแบบไม่สบายใจมีความวิตกกังวลใจ นอนก็ไม่ค่อยหลับอะไรแบบนี้นะคะ เป็นเป็นสำหรับบางท่านนะคะ ดังนั้นท่านใดที่อยู่ในกรณีแบบนี้นะคะ ให้หมั่นสวดมนต์หมั่นไหว้พระนะคะ นั่งสมาธิ การนั่งสมาธิช่วยให้ตัวท่านเองมีในเรื่องของความเบิกบานใจทำให้ตัวท่านมีในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ดี และทำให้ตัวท่านเองมีการจัดเรียงลำดับขั้นตอนในงานของท่านเนี่ยได้อย่างเป็นรูปธรรมออกมาสวยงามและประสบความสำเร็จ และที่สำคัญ เวลาที่เรานั่งสมาธิ เรามีโอกาสได้สูดลมหายใจ ได้สูดลม ได้สูดออกซิเจน เข้าไป ออกซิเจนก็เข้าไปฟอกโลหิต ทำให้ร่างกายของภายในของเราเนี่ย มันมีความสดชื่น มีความสะอาดนะคะ แล้วก็เนื้อตัวของเราเนี่ยหอม มีความสดใสจากภาคข้างในออกมาสู่ข้างนอกค่ะ ดังนั้นท่านต้องหาโอกาสนั่งสมาธินะคะ ปฏิบัติธรรม จะช่วยให้ตัวท่านเนี่ยไม่มีความวิตกกังวลใจเหมือนดั่งไพ่ใบนี้ และบางท่านรู้สึกอึดอัดมาก รู้สึก รู้สึกชีวิตเนี่ยโดดเดี่ยว home alone มีนะ บางท่านเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ท่านอย่าลืมไพ่ใบนี้เนี่ยไม่ได้ถูกปิดปากไว้นะคะ ถึงแม้ว่าล้อมรอบไปด้วยดาบที่ ที่คมกริบนะคะ แล้วก็ถูกมัดตัวทั้งตัวแบบนี้ ถูกปิดตานะ แล้วแต่ว่าสังเกตดูไพ่นะคะว่าในบริเวณปากของท่านเนี่ยยังไม่ได้ถูกปิดไปด้วย ดังนั้นท่านยังมีโอกาส ท่านต้องเปล่งเสียงออกมา ท่านต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อให้มี ผู้คนได้ยินว่าท่านอยู่ตรงนี้นะคะ ปัจจุบันนี้มีโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายที่ช่วยทำให้ตัวท่านสามารถส่งเสียงของท่านเนี่ยออกมาได้และทำให้ชาวโลกได้ยินนะคะ โอ้โห ดูสิ เอาละค่ะ ท่านผู้ชมคะ ต่อมาเรามารับรับชมกันต่อ นะ นี่รับชมรับฟังกันต่อค่ะ ก้อนต่อมาได้ Bloodstone Bloodstone เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของปัตตานี ดังนั้นนะคะ คู่คนที่เขามีแบบแต่งงานแล้ว มีแฟนแล้ว เป็นคู่รักคู่ครองกันแล้ว ความรักในเดือนนี้ของท่านเนี่ยต้องมีการเพิ่มนะคะในเรื่องของความโรแมนติก เพิ่มของความหวานซึ้งเข้าไปนะคะ มีโอกาสก็ต้องไปพักผ่อนหย่อนใจจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศได้หมดค่ะนะ แล้วก็หินยังบอกอีกด้วยว่าตัวท่านเองเนี่ยต้องไม่วู่วามไม่ใจร้อนนะคะนะ ให้มีสติสมาธิ มีการเจริญสติอยู่ตลอดเวลา และสำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ในเดือนนี้เนี่ยให้ใจเย็นค่ะ เดือนนี้เนี่ย ยังไงดีอะคู่ที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจเท่าไหร่นะคะดังนั้นเนี่ยอาจต้องรอไปก่อนนะ อ่ะดูไพ่ ส่วนไพ่เนี่ยความหมายดีมากเลย นะไพ่ความหมายดีมาก ไพ่บอกเลยว่าในเดือนนี้ตัวท่านเองนะคะต้องมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของความรัก ในเดือนนี้เนี่ยต้องมีการแสดงความเป็นกัลยาณมิตรนะคะกับคนพิเศษของตัวท่าน ตลอดเวลา นะคอยถามกันคอยพูดคอยห่วงใยกันพูดคุยกันด้วยภาษารัก พูดกันเพราะเพราะพูดกันดีๆสื่อสารกันด้วยภาษาสวยๆสื่อสารกันด้วยภาษาที่เป็นพลังบวก ในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นความรักระหว่างหนุ่มสาวหรือคู่ครองเท่านั้นนะคะยังรวมถึงความรักที่ มีต่อครอบครัวมีต่อเพื่อนฝูงมีต่อบุคคลที่เราไปปฏิสัมพันธ์ด้วยทุกคนทั่วโลก คำพูดที่เป็นบวกช่วยส่งเสริมให้ตัวท่านประสบความสำเร็จในทุกๆด้านได้อย่างง่ายดายค่ะได้ไพ่ The World ออกมานะคะโอ้โหท่านที่เกิดราศีตุลเนี่ยดวงไม่ธรรมดาจริงๆเลยค่ะต่อมานะคะเป็น Black Tourmaline Black Tourmaline ก้อนนี้เนี่ยนะคะเขาสีดำความหมายของเขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของมรณะพอดีดังนั้นเนี่ยสำหรับตัวท่านใดที่มีโครงการเดินทางไปเหนือร่องใต้ไปต่างประเทศในเดือนนี้เกณฑ์การเดินทางของท่านได้เดินทางตามที่วางแผนวางแผนไว้อย่างแน่นอนนะคะและส่วนในด้านของสุขภาพ ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดหลังปวดข้อปวดกระดูกการเดินเหินระวังลื่นหกล้มนะคะท่านที่เกิดราศีตุลเอาละค่ะเรามาดูไพ่ของท่านพาเมล่าคอมเมนต์สมิธนะคะว่าเขาแนะนำว่าอะไรนะคะนี่ดูซิ นี่มีเกณฑ์การเดินทางอย่างแน่นอนค่ะ ไปเหนือร่องใต้ไปต่างประเทศได้นะคะและเกณฑ์การเดินทางของท่านปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูคริสตัลควอสคริสตัลควอสอยู่ในตำแหน่งของสุภะดังนั้นตัวท่านเองนะคะในเดือนนี้หินเตือนมาเลยว่าท่านนะคะต้องมีโอกาสปฏิบัติธรรมมีโอกาสสวดมนต์มีโอกาสนั่งสมาธิมีโอกาสรับประทานเจเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะแล้วก็มีโอกาสก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆแบ่งปันเรื่องความรักไปยังทุกๆคนทั่วโลกเลยค่ะนะเอาละคราวนี้เรามาดูไพ่ไพ่บอกว่าอะไรเออดูซิ ในไพ่บอกว่า บางท่านอาจจะมีในเรื่องของสิ่งบางอย่างที่มา disturb นะคะ มากวนจิตมากวนใจท่าน แต่เป็นเพียงเรื่องเล็กเท่านั้น ดังนั้นท่านเนี่ยไม่ควรนำเรื่องราวเหล่านั้น มาทำให้ความสุขของท่านเนี่ยลดน้อยลงไปนะคะ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ท่านรู้สึกหงุดหงิดใจจุกจิกใจ ท่านต้องปล่อยไป หรืออาจจะมีบางท่านมาพูดคุยอะไรในลักษณะทำให้รู้สึก รำคาญใจ ท่าน ส่งความรักไปให้พวกเขาเหล่านั้นได้เลยค่ะนะคะ เห็นไหมเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ ชิวๆเอาละค่ะ ต่อมาเป็น Green Aventurine Green Aventurine เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะคะ พอดีเขาอยู่ในตำแหน่งของกัมมะ ดังนั้นหน้าที่การงานของท่านดีเยี่ยมมากค่ะ และสิ่งใดที่ท่านมี การวางแผนเอาไว้ มีโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็มีโปรและโปรเจกต์ใหม่นั้นได้มีการดำเนินการไปบ้างแล้ว แล้วก็หินบอกเลยว่าโปรเจกต์ต่างๆเหล่านั้น เรื่องหน้าที่การงานต่างๆเหล่านั้นของท่าน มีโอกาสไปถึงเป้าหมายอย่างรวดเร็วและประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายด้วยค่ะ โอ้โห สุดยอด ดวงของท่านที่เกิดราศีตุลนี่สวนกระแสจริงเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูไพ่นะ ดูไพ่ของท่านพาเมล่าคอมเมนสมิธว่า แนะนำว่าอะไร โอ้โห ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชม นี่ โอ้โห การงานค่ะ การงาน การงานโดดเด่นประสบความสำเร็จดีนะ ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกวงการนะ ไม่ว่าจะท่านแล้วตัวท่านเองเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนตอนนี้นะคะ ก็ได้รับการแบบช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะติดต่อกับองค์การไหนหน่วยงานไหนได้รับการสนับสนุนผลักดันเนี่ยตลอดเลยค่ะ เรียกว่าดวงดีโชคดีของท่านนะคะ ยังมีอีกท่านใดที่มีเกณฑ์การจะศึกษาเรียนรู้ต่างๆนะคะ เริ่มลงทะเบียนเรียนได้เลยค่ะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษา หรือการเรียนต่อในระดับปริญญาโทด็อกเตอร์แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจการค้าต่างๆเนี่ย เริ่มเลยได้เลยนะคะในเดือนตุลาคมนี้เลยค่ะ โอ้โห ดวงดีมากๆค่ะ เบยิปซีคลายใจได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีตุลจบลงเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ท่านที่เกิดราศีตุลในเดือนนี้ตัวท่านเองเหมาะเหลือเกินที่จะต้องปฏิบัติธรรมไปวัดไปวา สร้างเสริมสร้างสม สะสม บุญบารมีให้กับตัวท่านเองนะคะ ดวงดีค่ะ และเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกนะคะโดยเฉพาะชาวไทยชาวลาวชาวกัมพูชาชาวเยอรมนีชาวออสเตรเลียชาว เอ่อชาวเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและอีกหลายๆประเทศทั่วโลกเลยนะคะที่เข้ามารับชมรายการของเบยิปซีคลายใจและเข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะ เบยิปซีคลายใจนะคะยังมีคลิปดีๆอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องการมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ เดี๋ยวเบยิปซีคลายใจขอนำเสนอเบอร์โทรนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการติดต่อกับเบยิปซีคลายใจนะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ส่วน ไลน์ ไอ ดี บี เอ วาย ที เอ อาร์ โอ ที เบทาโร่ บี เอ วาย ที เอ อาร์ โอ ที เบทาโร่ ไว้ add เบอร์ไว้ add ไลน์นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงกับเบยิปซีคลายใจแบบ private แบบตัวต่อตัวนะคะสามารถติดต่อได้ตามที่เบได้แจ้งไปแล้วนั้นนะคะและ ไม่ว่าการพยากรณ์นะคะจะดูกับเบยิปซีคลายใจแบบตัวเป็นๆนี่แหละหรือว่าดูผ่านกล้องวิดีโอคอลไลน์ท่านผู้ชมคะมีความแม่นยำชัดเจนเหมือนกับมาดูดวงกับเบยิปซีคลายใจที่บ้านเลยทีเดียวค่ะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกนะคะ ร่ำรวยทั้งยามหลับยามตื่น แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดนึกสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะคะในทุกๆด้าน แล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ